เดินด้วยความเชื่อ สวัสดีครับพี่น้องเพื่อนพันธกิจมาพบกับพี่น้องอีกครั้งหนึ่งนะครับขอบคุณพระเจ้าครับนำพระวจนะมาหนุนใจพี่น้องในสถานการณ์ปัจจุบันเช่นนี้นะครับหัวข้อที่เราจะพูดคุยกันในวันนี้ก็คือการเดินด้วยความเชื่อโดยอ้างอิงมาจากพระคัมภีร์มัทธิวบทที่14ข้อที่22นะครับเป็นต้นไปนะฮะจนถึง ข้อที่33นะครับพระคำของพระเจ้ากล่าวเช่นนี้ แล้วพระองค์ตรัสสั่งให้บรรดาสาวกลงเรือทันทีและข้ามฟากไปก่อนในขณะที่พระองค์ทรงรอส่ง ฝูงชนกลับบ้านและเมื่อทรงให้ฝูงชนไปหมดแล้วพระองค์เสด็จขึ้นไปบนภูเขาตามลำพังเพื่ออธิษฐานเวลาก็ดึกมาก พระองค์ยังประทับที่นั่นแต่ลำพังในขณะนั้นเรืออยู่กลางทะเลแล้วและถูกคลื่นซัดเพราะทวนลมอยู่เมื่อเวลาใกล้รุ่งเช้า พระองค์ทรงดำเนินบนทะเลไปยังพวกสาวกเมื่อสาวกเห็นพระองค์ทรงดำเนินมาบนทะเล เขาทั้งหลายก็แตกตื่นพูดกันว่าต้องเป็นผีและร้องด้วยความกลัว พระเยซูตรัสกับพวกเขาทันทีว่าทำใจดีๆเถิด นี่เราเองอย่ากลัวเลย เปโตรจึงทูลตอบพระองค์ว่าองค์พระผู้เป็นเจ้าถ้าเป็นพระองค์แน่แล้วขอตรัสให้ข้าพระองค์เดินบนน้ำไปหาพระองค์ พระองค์ตรัสว่ามาเถิดเปโตรจึงลงจากเรือเดินบนน้ำไปหาพระเยซู แต่เมื่อเขาเห็นลมพัดแรงก็กลัวและเมื่อกำลังจะจมก็ร้องว่าองค์พระผู้เป็นเจ้าช่วยข้าพระองค์ด้วย พระเยซู จึงเอื้อมพระหัตถ์จับเขาไว้ทันทีแล้วตรัสว่าช่างมีความเชื่อน้อยท่านสงสัยทำไม เมื่อพระองค์กับเปโตรขึ้นเรือแล้วลมก็สงบลงพวกที่อยู่ในเรือจึงมากราบนมัสการพระองค์ ทูลว่าพระองค์เป็นพระบุตรของพระเจ้าจริงแล้ว พี่น้องที่รักครับนี่เป็นพระคำของพระเจ้านะครับที่เป็นเรื่องจริงที่เกิดขึ้นนะครับซึ่งบันทึกในพระวจนะของพระเจ้าหรือพระคริสตธรรมคัมภีร์เพื่อที่จะเป็นอุทาหรณ์ที่จะสอนนะสอนใจของเราสอนชีวิตของเราให้เรามีความเชื่ออย่างต่อเนื่องนะครับเราจำเป็นต้องเดินด้วยความเชื่อนะครับเมื่อเราพิจารณาเรื่องราวทั้งหมดแล้วเราจะพบว่าหากเปโตรไม่สงสัย หากเปโตรใจไม่วอกแวก หากเปโตร จ้องมองที่พระเยซูแล้วก็เดินไปหาพระเยซูโดยไม่สงสัยลมฟ้าอากาศไม่สงสัยใจไม่วอกแวกไม่หันหน้าไปทีไม่หันขวาไปทีนะครับหันหน้าหันหลังอย่างนี้นะฮะแต่ถ้าใจของเขาจดจ่ออยู่ที่พระเยซูจับจ้องที่พระเยซูพี่น้องลองคิดดูครับ เปโตรจะกลายเป็นมนุษย์คนที่สองรองจากพระเยซูนะครับที่เดินบนน้ำได้นานที่สุดนะครับยาวนานที่สุดนะฮะเดินไปขึ้นเรือเลยนะครับเราไม่ทราบเลยนะครับว่าจากระยะทางจากตัวพระเยซูไปที่เรือนั้นเนี่ยไกลแค่ไหนแต่แน่นอนนะครับพวกเขาเห็น รางๆมานะครับก็ร้องเลยนะครับไม่ได้คิดว่าจะเป็นพระเยซูหรอกครับเพราะว่า พวกเขาก็รู้อยู่เสมอนะครับว่าหลังจากที่ พระเยซูนะครับสอนประชาชนเสร็จพระองค์มักจะปลีกตัวนะครับขึ้นภูเขาไปอธิษฐานเป็นการส่วนตัวนะครับดังนั้นเนี่ย พวกสาวกนะครับไม่ได้คิดว่านะพระองค์ก็ยังคงอยู่ที่นั่นนะครับคงไม่คิดว่าใครจะเดินมาบนน้ำเนี่ยมาหาพวกเขานะครับแต่นี่คือการอัศจรรย์ที่พระเยซูได้แสดงให้เขาได้เห็นนะครับว่าพระองค์ได้เดินบนน้ำไปที่เรือนะฮะไปหาพวกเขานะครับแต่ว่าสิ่งที่ อยากให้พี่น้องสังเกตนะครับก็คือพระเยซูบอกว่า นี่เราเอง อย่ากลัวเลยทำใจดีๆเถิดนี่เราเองอย่ากลัวเลยนะครับและเมื่อเปโตรบอกว่าถ้าเป็นพระองค์แน่แล้ว ให้ข้าพระองค์เนี่ยถ้าเป็นพระองค์แล้วขอตรัสให้ข้าพระองค์ เดินบนน้ำไปหาพระองค์นะครับ เมื่อพระเยซูบอกว่ามาเถิดนะครับเปโตรจึงลงจากเรือนะครับพี่น้องครับตรงนี้มีประเด็นนะฮะตรงนี้มีประเด็นที่สำคัญก็คือว่าพี่น้องครับสังเกตว่าเปโตรเนี่ยพอเห็นนะครับพอพระเยซูบอกว่าทำใจดีๆไว้นี่เราเองอย่ากลัวเลยนะครับเขาไม่ได้กระโดดลงเรือเลยครับแต่เขาถามว่าถ้าเป็นพระองค์จริงๆถ้าเป็นพระองค์จริงๆ ขอตรัสนะขอตรัสให้ข้าพระองค์เดินบนน้ำไปหาพระองค์ เพราะว่าสาวกนะครับรู้ว่าพระเยซูตรัสอย่างไรก็จะเป็นไปตามนั้นนะครับนี่คือสิ่งสำคัญนะฮะนี่คือสิ่งสำคัญก็เลยขออนุญาตจากพระเยซูก่อนนะครับเปโตรขออนุญาตจากพระเยซูนะฮะแล้วพระเยซูก็บอกมาเถิดมาเถิดนะเขาจึงลงจากเรือแล้วก็ทำไงครับเดินบนน้ำไปหาพระเยซูนะครับไปหาพระเยซูนะฮะข้อ30บอกว่าแต่เมื่อเขาเห็นนะ เห็นลมพัดแรงก็กลัวนะ เห็น ลมพัดแรงก็กลัวนะครับ เพราะว่าใจของเขานั้นวอกแวกนะไปสนใจโอ้เดินไปก็โอ้โหโอ้โหลมโอ้โหทะเลอ้าวเฮ้ยเดินบนน้ำหรือนี่เพราะว่าอะไรครับเพราะว่าใจเขาวอกแวกนะครับตาของเขาไม่ได้มองตรงนะฮะตาของเขาไม่ได้มองตรงไปที่พระเยซูนะครับสายตาของเขานั้นวอกแวกไปมาใจของเขาจึงวอกแวกความเชื่อนะฮะที่มันเป็นปกติมันก็เลยแวบลงแฟบลงแฟบลงนะฮะดังนั้นนะครับพี่น้องที่รักครับในสถานการณ์ยุคปัจจุบันในเวลานี้ขอให้จิตใจของเรานั้นยังจดจ่อที่พระเยซูสายตาของเรายังจับจ้องที่พระเยซูให้เราเดินด้วยความเชื่อไปกับพระเยซูในทุกวันไม่ว่าสถานการณ์รอบด้านรอบข้างจะเป็นอย่างไรเศรษฐกิจจะเป็นอย่างไรในเวลานี้ตราบใดก็ตามที่ใจของเรานะครับยังจดจ่ออยู่ที่พระเจ้า ตาของเรายังจับจ้องอยู่ที่พระเจ้านะครับและเรามีทัศนคติที่ดีต่อพระองค์ว่าพระเจ้าจะเลี้ยงดูเราพระเจ้าจะดูแลเราไม่ว่าพายุลมแรงทำให้เราน่ากลัวอย่างไรนะครับแต่ว่าถ้าเรามั่นใจในพระเจ้าพระองค์ทรงดูแลเราเราจะไม่ล่มจมเราจะไม่จมลงน้ำเหมือนเปโตรนี้อย่างแน่นอนนะครับเมื่อเราจมลงเปโตรก็คำอธิษฐานที่สำคัญสุดก็คือองค์พระผู้เป็นเจ้าช่วยข้าพระองค์ด้วย แล้วพระคัมภีร์บอกว่า พระเยซูจึงเอื้อมนะเอื้อมแสดงว่าเขามาใกล้พระเยซูแล้ว เขาเดินมาอีกนิดนึงก็จะถึงตัวพระเยซูแล้วนะครับดังนั้นเนี่ยที่พระคัมภีร์บอกว่าพระเยซูก็เอื้อมมือเนี่ยไปจับเขาไว้ทันทีแล้วตรัสว่าช่างมีความเชื่อน้อยทำไมสงสัยหรือท่านสงสัยทำไมนะครับอีกนิดเดียวเขาก็มาใกล้พระเยซูแล้วนะครับแต่ว่าลมพายุนะครับลมพายุเนี่ย ไม่ผิดผิดที่ตัวเขามองไปจดจ่อไปสนใจไปสงสัยนะครับความเชื่อมันก็เลยแฟบลงนะฮะดังนั้นขอพระเจ้าช่วยเรานะครับให้เราได้จับจ้องจดจ่อที่พระเยซูเดินกับพระเยซูด้วยความเชื่อเดินกับพระเจ้าด้วยความเชื่อฝากชีวิตของเราไว้กับพระเจ้านะครับขอบคุณที่ติดตามเพื่อนพันธกิจนะครับอย่าลืมนะครับบอกเพื่อนบอกญาติพี่น้องนะครับมาช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe หรือกดกระดิ่งกดระฆังไว้ด้วยนะครับเพื่อที่จะเตือนนะครับส่งข้อความเตือนว่าเพื่อนพันธกิจมาแล้วนะครับขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกท่านนะครับอย่าลืมนะครับเดินด้วยความเชื่อกับพระเยซูทุกวันขอพระเจ้าอวยพรครับสวัสดีครับ